สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับทีเด็ดสูงแรก by จ๊าบนะครับ ก็มีคู่ที่เด็ดประจำวันนี้นะครับ อีกหนึ่งคู่ประจำค่ำคืนนี้นะครับ ในรอบตี 2นะครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ระหว่างทีมบาร์เซโลนาและก็บาเยิร์นมิวนิกครับ วันนี้ทีมใหญ่มาเจอกันนะครับ เดี๋ยวไปดูการวิเคราะห์กันเลยครับ ทั้ง2ทีมนี้นะฮะบาเยิร์นก็อยู่อันดับที่ 1 ของตารางนะครับ ในรายการถ้วยนี้นะครับมี 12 คะแนนชนะรวดเลยนะครับ ส่วนบาร์เซโลนานะฮะชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับมีแค่ 4 คะแนนนะครับ ผลงานล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเคยพบกันนะครับ ก็บาเยิร์นชนะไป 2-0 นะครับบาเยิร์นชนะ 3-0 แล้วก็บาเยิร์นชนะ 3-0 นะฮะจากสถิติแล้วบาเยิร์นชนะทั้ง 3 นัดนะครับ ผลงานล่าสุดของบาร์เซโลนานะฮะก็เพิ่งไปชนะกับบิลเบานะครับ 4-0 นะฮะชนะเบยาริวนะฮะ 3-0 แพ้นะฮะแพ้เรอัลมาดริดมา 1-3 นะครับสำหรับบาร์เซโลนานะครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกนะครับเพิ่งไปชนะฮอฟเฟนไฮม์มา 2-0 ชนะเอาบวกมา 5-2 แล้วก็ชนะไฟบวก 5-0 นะครับฟอร์มร้อนแรงมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะครับวันนี้นะฮะสกอร์ในครึ่งแรกทั้ง 3 นัดเลยนะครับส่วนตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะฮะฝั่งบาร์เซโลนาก็จะมีเคอร์ชิโอ เลเบโต เมมฟิส เดเพ มาติอาร์ต คริสเทน โร นัน อัลโลโคนะฮะ ฝั่งบาเยิร์นก็จะมีบูน่าซานะครับ ลูคัส เฮอร์นันเดสลอยซาเน่นะครับ มามูเอล นอยเออร์นะครับวันนี้อาจจะไม่ได้ลงสนามนะครับส่วนราคาในคู่นี้นะฮะก็ เปิดมานะครับเปิดมาน่าจะเป็นฝั่งของบาร์เซโลนานะฮะต่อควบนะครับราคาน้ำอยู่ที่ 1.02 แล้วก็ 0.88 นะฮะ โอ้ราคาแบบนี้ก็ต้องลุ้นหน่อยนะครับเพราะว่าราคาพูเสมอนี่ใกล้เคียงกันมากนะครับ 2.20 ของบาร์เซโลนา บาเยิร์นนี่ 2.75 นะครับ พูเสมอนะครับ 4.0 เลยนะครับโอ้โหมีโอกาสที่ คู่นี้จะเสมอกันเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าราคามันฉิวเฉียดกันมากเลยทีเดียวนะครับและก็สูงต่ำเต็มเกมนะฮะจาก 3 เป็น 3.5 ไหลขึ้นด้วยนะครับแสดงว่าวันนี้มีการเปิดเกมใส่กันอย่างเต็มที่นะฮะเพราะว่าราคาน้ำสูงอยู่ที่ 1.05 ต่ำอยู่ที่ 0.85 นะฮะ แบบนี้มีโอกาสน่าจะอยู่ที่ 3 ลูกนะครับ ถ้าจะเบียดชนะกันก็น่าจะชนะกันแค่ไม่เกิน 1 ลูกนะครับ ครึ่งแรกนะฮะครึ่งแรกน่าจะมี 1 ประตูนะฮะเพราะว่ากองหน้าทั้ง2ทีมก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะน่าจะมีประตูในครึ่งแรกอย่างน้อยๆ1ลูกนะครับอาจจะมีลุ้นลูก2นะครับ ส่วนในครึ่งหลังอาจจะมีลูก2ลูก3ตามมานะฮะ น่าจะมีเกิน3ลูกนะครับคู่นี้นะครับ สรุปนะครับสรุปวันนี้น่าจะมีสกอร์ในครึ่งแรก1ลูกลุ้นลูก2นะครับและก็ครึ่งหลังน่าจะมี 2-3 ลูกนะฮะ สกอร์ที่คาดการไว้นะฮะ น่าจะ อยู่ที่เสมอกัน 1-1 หรือบาร์เซโลนาชนะที่ 2-1 นะครับ หรืออาจจะ 2-2 เลยก็ได้นะฮะ ถ้าบุกใส่กันแบบไม่หยุดเลยทั้งเกมเนี่ยน่าจะ 2-2 เลยก็ได้ น่าจะออกทางเสมอซะมากกว่านะครับ คู่นี้ ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันในรอบตี 2นะครับ ระหว่างบาร์เซโลนาและก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่มีกลุ่ม VIP กันนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพื่อ ขอรับที่เด็ดนะฮะทั้งวันทั้งคืนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ